สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรนะครับ ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูพี่ๆเหมือน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านชมครับท่าน มันก็หาลำบากอยู่นะครับกว่าจะหาได้ในแต่ละเหรียญครับในระบบหมุนเวียนนี้นะครับท่าน ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะครับในยุคนี้พพศนี้ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อสิบปีก่อนนี่ครับผมรับรองเลยว่า ไม่จำเป็นครับต้องไปพิถีพิถันอะไรขนาดนั้นแค่ไปซื้อของแป๊บเดียวก็ได้มาครับหนึ่งเหรียญแน่นอนครับสำหรับ เหรียญสิบบาทนะครับท่าน แต่ตอนนี้ก็จะได้ในแต่ละ แต่ละเหรียญขึ้นมาสำหรับพระเศียรเล็กเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กนี่นะครับท่าน ไม่ธรรมดาเลยครับท่านยากมากครับส่วนมากจะเจอแต่รอสิบล้วนๆเลยครับท่านมากด้วยครับสวยด้วยครับสำหรับเหรียญรอสิบครับท่าน ผมยังไม่ได้สังเกตดูเลยครับว่า จะเข้าไปดูอยู่ว่าเหรียญรอสิบนั้นจำนวนการผลิตแต่ละพศอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอยู่นะครับ ให้ถึงเวลานั้นก่อนครับเก็บยังไม่ครบเลยครับตอนนี้ครับเก็บไปเก็บมา ไม่รู้พศไหนเป็นพศไหนมั่งมั่วกันดูหมดเลยครับอยู่นี้อยู่ในกระปุกครับยังไม่ได้แกะออกมาทำการล้างอะไรเลย เหรียญที่ทำใหม่ๆออกมาผมก็ยังไม่ทัน คัดออกมาเลยครับท่านรวมกันหมดเลยครับในกระปุกนั่นแหละครับท่าน เรามาดูเหรียญนี้ครับ ลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย คิวเพอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับบรมรูปพงษ์ท่านคมชัดเจ๋วมากครับ ตัวหนังสือก็ชัดเจนมากนะครับดูสิครับทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านชัดเจนมากครับตัวสำหรับตัวหนังสือครับไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างเลยครับ สวยงามจังการครับท่าน มาดูบรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับดูสิครับเนี่ยคมชัดแจ๋วขนาดไหนไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับเนี่ย สุดยอดของเหรียญจริงๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านแต่ก็จะเห็นคมชัดแจ๋วขนาดนี้ถ้าทำการล้างแล้วจะเห็นคมชัดแจ๋วขนาดไหน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับคมชัดแจ๋วมากครับ รอยบุบรอยบี้มีแต่อยู่ในขอบมุมนะครับตรงกลางไม่มีเลยครับท่านดูสิครับเนี่ย ตรงกลางเออมีครับแต่น้อยมากครับท่าน เท่าที่ดูอยู่เห็นแค่จุดเดียวแค่นั้นครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทเนี่ย จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านเพราะว่าเหรียญสองบาทจะยาวกว่าเยอะมากเลยนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับอักษรบิว สี่ตัวนะครับสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาทางด้านซ้ายนะครับ สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน สำหรับปีสองห้าสี่ห้าเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ดูท่าทางคงจะผลิตเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ไม่เป็นไรครับเก็บได้ครับหายากขึ้นทุกวันแล้วครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านสำหรับปีสี่ห้านี้นะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผลิตเยอะทั้งหกสิบล้านเศษๆเนี่ยปิดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็หรูแล้วครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้าบาท ถึง สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ